วันนี้เข้าป่ามาเก็บเห็ดกันนะคะเพื่อนๆ เห็ดเฮิร์ตออกแล้วค่ะ อันนี้เขาเรียกว่า เห็ดเฮิร์ตนะคะ เห็ดทัดคันตาเรน หรือว่าเห็ดดำ เห็ดเฮิร์ต ป่ามันก็จะสวยๆค่ะ ป่าสวีเดนสวยมาก โล่งโปร่งสบาย เห็ดมันก็จะออกตามต้นเฟิร์นนะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็มีเห็นไหมเนี่ย เป็นหมู่เลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เห็ดเนี่ยทำแหนมอร่อยค่ะ ทำแหนมเห็ด ทำทุกปีเลยแหนมเห็ด เนี่ย เยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ กำลังออกเลยสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ เห็ดทัดคันตาเรน เขาเรียกว่าเห็ดดำนะคะ เดี๋ยวตัดขามันก่อนนะคะ เพื่อนๆ เห็ดเหลือง เห็นคันตาเรน โอ้ย เห็ดเหลืองเพื่อนๆ อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดมะนาวเพื่อนๆ เห็ดมะนาวค่ะ ขามันขาล่างๆ คนๆมันจะสีเหลืองๆ แต่ว่า ตรงนี้มันจะเป็นวุ้น วุ้นเมือกๆ ต้องลอกเอาเมือกออกก่อน เดี๋ยว ยังไงดีอะ ไม่ เดี๋ยว เดี๋ยวจะจะลอกเมือก ผดเพื่อนๆนะ ลอกเอาเมือกออกมันก็จะสวย แต่ว่าเวลาไปทำกินอะ ผัด ไปผัดไปแกงไปอะไรเงี้ย รสชาติมันจะออกเปรี้ยวๆนิดหน่อย เพราะว่าเขาเขาถึงเรียกว่าเห็ดมะนาวค่ะ เพราะรสชาติมันจะออกเปรี้ยวๆเห็ดอันเนี้ย แต่มันอร่อยมากค่ะ หอมอร่อย เห็นไหมมันจะมีเมือกๆตรงนี้เห็นไหม ต้องรู้จักทุกเห็ดเลย เห็ดกินได้ เก็บเก็บเก็บกินทุกปีค่ะ เอาเมือกมันออก มันก็จะสวยเลิศ perfect นี่ เห็ดมะนาวนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่ถุง ใส่ถุงกระดาษไว้ มันออกที่ ป่าสวีเดนมันจะสวย มันจะเหมือน เหมือนสนามหญ้าธรรมดาเนี่ย มีแต่ต้นเฟิร์นสวยๆนะคะเพื่อนๆ มากับเพื่อน มากับ ป้าๆพี่ๆเขา มาเก็บด้วยกันทุกปีเลย อันนี้ก็เห็ดมะนาวแต่ว่ามัน มันมีเห็ดมะนาวเหมือนกันแต่มันใหญ่ละ อันนี้ต้นมันใหญ่ละ ต้นมันใหญ่แต่ถ้าเกิดจะกินก็กินได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นสน ต้นสน ต้นเฟิร์นสวยๆ ตอสวยๆ เฟิร์นขึ้นเต็มเลย อากาศดีสวีเดนเย็นสบาย มีแต่ออกซิเจนค่ะ เห็ดมะนาว อืม เห็ดนะคะเพื่อนๆ โอ้เพียบเลยค่ะนี่ เดี๋ยวนั่งตัดขามันก่อน เห็ดคันยีวาน อันนี้ลิงงอนนะคะเพื่อนๆผลไม้ป่า ลิงงอน เอาไปทำน้ำผลไม้ เอาไปทำไวน์ได้ไวน์แล้วก็น้ำผลไม้แล้วก็ไปเป็นเครื่องเคียงของพวก พวกพวกอาหารต่างๆนะคะ นี่ค่ะทานได้ค่ะอร่อยด้วยมากมากด้วยอร่อยมากด้วย ผลไม้ป่า กินให้ชื่นใจก่อนใส่ปากก่อน อืม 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 เยอะๆเลยค่ะ อืมเนี่ย ลิงงองกำลังออก อืม ลิงงอน ก็ไอ้นี่ ใบร่วงแล้วไอ้บลูเบอร์รี่ อืม หิว หิวน้ำก็เอาผลไม้ใส่ปาก หยิบผลไม้ใส่ปาก อืมอร่อย อืม บลูเบอร์รี่ ผลไม้ป่า ปลาเขารออยู่นู่นแล้ว เก็บบลูเบอร์รี่ใส่ปากดีกว่า ลูกใหญ่เบ้อเร่อเลยเห็นไหมเพื่อนๆ บลูเบอร์รี่ สวีเดนนี่บลูเบอร์รี่เยอะมากๆ lingon plommon päron แอปเปิล เยอะมากๆ เต็มไปหมด เก็บผลไม้ใส่ปากกินก่อน กินบลูเบอร์รี่ก่อน อืม อืม อืมเก็บผลไม้ใส่ปากเพื่อนๆชื่นใจชื่นใจ อย่าใส่ปากก่อน หิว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  อืม อืม เต็มไปหมดเพื่อนๆนะ นั่งเก็บผลไม้ใส่ปาก มันจะยากเย็นอะไร ใช่ไหมผลไม้ทั้งนั้นเลยเนี่ย อืมเพียบเลย ป้าเขาเรียกแหละ ป้าเขาเรียกแล้ว ป้าเข้าไปข้างหน้าแล้วมัวแต่เก็บผลไม้กินอยู่นั่น <laughs> เดี๋ยวไปก่อนไปก่อนอืม บลูเบอร์รี่เพียบเลยเพื่อนเอ้ย ไม่ได้เอาที่ตักมาถ้าเอาที่ตักมานี่ได้ตักบลูเบอร์รี่แล้วเนี่ย เฮ้ย ดูสิ เต็มไปหมดเลย อืมดูสิเพื่อนๆเต็มไปหมดเลย เก็บใส่ปากก่อนจะได้ชื่นใจ ว้าวบลูเบอร์รี่ สวีเดนมันเยอะบลูเบอร์รี่ผลไม้บลูเบอร์รี่ทั้งนั้นเลยเพื่อนๆว้าวเต็มไปหมด โยนใส่ปากแล้วนะ อื บลูเบอร์รี่ของข้าพเจ้าที่แสนอร่อย อืม ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้ว ไปต่อครับไปต่อหิ้วถุงไปต่อไปหาเห็ดต่อ ดอกไม้ป่าสวยๆ <laughs> บลูเบอร์รี่เต็มเลย อืมดูสิเพื่อนๆอืม ดูสินะ ดูสินะบลูเบอร์รี่ป่าน่ากินมาก ใส่ปากก่อนนะใส่ปากก่อน อืม อืม ผลไม้ป่า เนี่ยลิงงอนอ่ะ อืมเพียบเลยเพื่อน ทนไม่ไหวแล้วเก็บกินซะหน่อย อืมเดี๋ยวหาลูกลูกที่มันสวยๆเลิศๆกัน อืม อืมอืม เป็นพวงเลย ทำมีดหายเพื่อนๆมีดอุตส่าห์เตรียมมาตัดเห็ด หายดีที่ป้าเขามีมีดคัตเตอร์อยู่ใช่ไหม ป้าเขาก็เลยบอกว่าเอาเอามีดป้านี่ไปป้าเขามีสองเล่ม โชคดีหน่อย เฮ้อมีดตัดเห็ดหาย สงสัยมันอยากจะได้เล่มใหม่ เออสงสัยมันจะอยากได้ มีดเล่มใหม่ซะมั้ง อืมนะ ดูดิเต็มเลยเพื่อนๆเห็ด อืม เต็มเลยค่ะเพื่อนๆ อืม จุ่มจุ่ม ฮึบ เดี๋ยวนั่งตัดขามันก่อนเพื่อน โอ้ยคันยีหวานเพื่อนๆสวยๆ เฮ้ย เดี๋ยวตัดเห็ดก่อนตัดขามันก่อน เห็ดเหลืองค่ะ เจอเห็ดเหลืองอีกแล้วเพื่อน เพื่อนเพียบเพียบเลยเพื่อนๆ
ก็ไปถ่ายข้างหน้า
อืมนี่ อันนี้เห็ดปะติ้ง <laughs> มันรอบล้อมไปด้วยลูกแบ ดูสิบลูเบอรี่เต็มเลยเพื่อนๆใครมันจะไปทนไหวเนี่ย โอ้ย มันเยอะเกินไปลูกบลูเบอรี่เนี่ย เยอะมากเลย โอ้เต็มไปหมดเลยเพื่อนๆดูดิ โอ้ ดกมากเลยมันต้นเตี้ยๆนะ เตี้ยกว่าต้นพริกอีก อืม อืม อร่อย <laughs> โหเพื่อน อืมลิงงอน ลิงงอนก็เพียบ โอ้ my god เต็มไปหมดอะเพื่อนๆเยอะมากเลยค่ะเนี่ย อืมเห็ดเห็ดเห็ดเหลืองเดี๋ยว อืมมาเถอะก่อนอืม เห็ดก็ดีเอาผลไม้ก็ดีกิน เป็นกลุ่มเลยเพื่อนจ๋า เป็นครอบครัวเลย <laughs> ปลาแก่ใจร้อน ดูสิสวยมาก ต้นเฟิร์นสวยๆเพื่อนๆ <laughs> ใครเอาหินมาวางไว้แล้วมันก็ขึ้นแบบนี้ สวยเลิศ <laughs> เดี๋ยวเห็ดก่อนเพื่อนๆ เป็นกลุ่มเลย นั่นดิ เดี๋ยวสิเพียบเลยเพื่อนๆจ้า สวยๆนะคะเพื่อนๆ มันอยู่ตรงต้นเฟิร์นใช่ไหม มันขึ้นตรงต้นเฟิร์นไง แล้วก็หยิบเอาแค่นี้เลย หยิบเอาแล้วก็ตัดขามัน สนุกสนานบันเทิงค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวตัดขามันก่อนนะคะ เห็ดปีกนกนะคะเพื่อนๆ เอาไปตำน้ำพริกอร่อย เห็ดอันนี้ อันนี้ก็เห็ดเทิร์ด มันแห้ง ว้า เห็ดปีกนกนะคะเพื่อนๆ วัวกำลังอ่อนๆเลย ดูสิพวกเธอ เห็ดเนี่ยเอาไปทำซอสอร่อย เอาไปทำแทนพริกไทยก็ได้ ใช้โรยแทนพริกไทย ว้าว เลิศๆจะเช็ด อุ้ยเห็ดปีกนกเพียบเลยเพื่อนๆ โอ้ว้าว เห็ดปีกนกเพียบเลย นี่ต้อยจะไปทำน้ำพริก เพราะกลิ่นมันจะฉุนใช่ไหม เพราะกลิ่นมันฉุนเนี่ยเวลาทำน้ำพริกมันอร่อยค่ะเพื่อนๆ แต่มันต้องต้มน้ำทิ้งก่อน สิบห้า นาทีถึงจะเอามาทำน้ำพริกได้นะคะ เอาทำซอสก็ได้ค่ะอร่อย พริกทำแทนแทนพริกไทยก็ได้ เห็ดเหลืองเพื่อนๆมันอยู่ในรู มันไปอยู่ในรู มันไปอยู่ทำไมในรู อันนี้เห็ดแครอทนะคะเพื่อนๆ มันจะเหมือนแครอทนั่นแหละเออเดี๋ยว เดี๋ยวจะ ค่ะ เดี๋ยวไปปะ เนี่ยพอตัดออกมามันก็จะเป็นอย่างนี้ พอดมกลิ่นใช่ไหมดมกลิ่นมันก็จะเหมือนแครอท นี่คือเห็ดแครอทนะคะเพื่อนๆ ทานแล้วอร่อยหวาน ผัดอร่อย เก็บกันอยู่แถวนี้แหละค่ะเพื่อนๆเพียบ
มันหมกในป่า
เฮ้อเห็ดเหลืองนะคะเพื่อนๆ เห็ดเหลืองค่ะเพื่อนๆ อู้หู ว้า เห็ดหนังไก่นะคะ เห็ดหนังไก่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปทำผัดกะเพรา เห็ดหนังไก่ค่ะ เห็ดนิ้วมือนะคะ เห็ดนิ้วมือกำลังออกเพียบเลย กำลังออก วันนี้ได้เห็ดเยอะยังไม่เอา โอ้ยเห็ดนิ้วมือออกเพียบเลยค่ะเพื่อนเพื่อน เต็มเลย นั่นอีก ว้าว เห็ดนิ้วมือนะคะ โอ้เพียบเลย เอาไปทำต้มยำอร่อยนะคะ ปกติแล้วเก็บทุกปี เนี่ยค่ะ เห็ดเหลืองเพื่อน อืมใหญ่ๆว้าวดูสิ ใหญ่ๆสวยๆแฝดด้วย ว้าว อืม สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวตัดขาก่อนตัดขาก่อน เห็ดคันตะแล่นนะคะเห็ดเหลือง เห็ดมันปูค่ะ
จะไปทางไหนดีเนี่ยพี่หนุ่ม
อันนี้เห็ดดำนะคะ อุ้ย ต้องดูด้วยว่า ต้องดูอ่อนๆ อืมนี่ดีหน่อย โอเค เห็ดผึ้งขาลายค่ะเห็ดผึ้งขาลาย เห็ดหัวแดง กลับบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆกลับบ้านแล้ว เห็ดเต็มกระเป๋าแล้ว โหเพื่อนๆ สายรุ้งสวยมากเลย ดูสิ สายรุ้งอ่ะ อยู่บนหัวเลยอ่ะ แล้วก็พระอาทิตย์อยู่ตรงนั้นอ่ะ โอ้ สายรุ้งสั้นๆ เพื่อนๆเห็นไหมน่ะ ว้าว สุดยอดเลย ตามตลอดเลยสวยมากเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ กลับบ้านละค่ะ กลับบ้านละ ว้าว สวยมาก สายรุ้ง เรนโบว์ แอปเปิลป่าเพียบเลยค่ะเพื่อนๆ แอปเปิลเต็มเลย ดอกไม้สวยมากค่ะเพื่อนๆ ดอกไม้นี่หอม นี่ค่ะเพื่อนๆผลงานวันนี้นะคะ ผลงานเห็ดวันนี้ ได้เห็ดมาเพียบเลยค่ะ วันนี้ไปซื้อมีดมาละ อันนี้มันเป็นมีดของสวีเดน มีดนี้ใช้สำหรับในการที่จะตัดเห็ดโดยเฉพาะนะคะ มันจะมีที่ปัดปัดเห็ด ปัดฝุ่นที่ปัดเห็ดแล้วก็จะมีที่ตัดเห็ดเรียบร้อย อันนี้มันจะเป็นมีดมีดสำหรับไปซื้อมาวันนี้ มีดสำหรับตัดเห็ดนะคะ มีดสำหรับหาเห็ดของสวีเดนเขาจะมีโดยเฉพาะเลย มีดหายวันนี้มัวแต่ทำคลิป มัวแต่ทำคอนเทนต์ เลยซื้อใหม่เลย